สวัสดีครับ วิดีโอชุดนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของการ พิมพ์แผ่นงานนะครับ หรือว่าพิมพ์ข้อมูลใน Worksheet นั่นเองนะครับ ซึ่งหลักการ ก็จะ มีการตั้งค่าก่อน เพราะว่า Excel มันจะต่างกับ Word ตรงที่ว่าเราอาจจะไม่เห็นภาพชัดเจนมากครับ ว่าเวลาจะสั่งพิมพ์แล้ว ขนาดกระดงกระดาษจะได้อะไรประมาณไหนนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ Microsoft Word นะครับ Microsoft Word เราจะเห็นกระดาษชัดเจนนะครับ แต่ถ้าเป็น Excel ก็ต้องปรับมุมมองนิดหน่อย อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูภาพกันนะครับ ว่าเราจะดูจะตั้งค่ามันยังไง ก่อนพิมพ์จะต้องดูยังไง นะครับ แล้ว ในมุมมองก่อนพิมพ์ นะครับ เราจะปรับเห็นภาพยังไงก่อนนะครับ แล้วก็การปริ้น หรือการสั่งพิมพ์ออกมา ระบุเครื่องพิมพ์ยังไงนะครับ ถ้าใครเคยชมวิดีโอใน Microsoft Word เรื่องของการพิมพ์เนี่ย หลักการประมาณใกล้ๆกันนะครับ เดี๋ยวไปดูภาพครับ เดี๋ยวจะขอยกตัวอย่าง ไฟล์ต่อเนื่องจากวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ กรณีก่อนหน้าเรามีการทำ รูปแบบจัดรูปแบบอะไรไว้สี นะครับ มีสีแค่ก่อนที่เราจะพิมพ์ ออกมาเป็นกระดาษ เราก็ต้องเคลียร์ข้อมูลก่อน ว่าอะไรที่เราอยากจะพิมพ์ออกมาด้วย อะไรที่เราไม่อยากจะพิมพ์ ตัวอย่างของ Conditional Formatting ตะกี้ก่อนหน้านะครับ มีการจัดสีเอาไว้ เดี๋ยวเราจะเคลียร์ทิ้งครับ เวลาเคลียร์ก็ มาที่ Conditional Formatting สร้างด้วย Conditional Formatting ก็ต้องมาเคลียร์โดย Conditional Formatting นะครับ แล้วก็สั่งเคลียร์ อันนี้ผมขอเคลียร์ทั้งชีตเลยนะครับ เลือกเป็น entire sheet บางครั้งมันอาจจะมีหลายคอลัมน์ที่มีการจัดรูปแบบไว้ก็ขี้เกียจเสียเวลามานั่งทำทีละคอลัมน์ ก็สั่งเคลียร์มันทั้งชีตเลย นะครับ ในส่วนของ Excel นะครับ ถ้าเราจะมีการจัดนู่นนี่นั่นสังเกตว่าบางทีมันอาจจะดูยากหน่อยนะครับ จริงๆแล้วแต่ Excel จริงๆ เขาจะมีมุมมองของเขาอยู่นะครับ ก็คือตัวนี้ มุมมองที่มองคล้ายๆกับ Microsoft Word ครับ เราเรียกว่าเป็นการ print นะครับนะครับ เป็นมุมมอง print นะครับ print layout เราเราก็จะเห็นระดับหนึ่งครับ จะเห็นว่า อ๋อ มีคอลัมน์ล้น มีคอลัมน์ล้นครับ แต่ผมไม่อยากแยกให้มันล้นไปอ่ะ แล้วก็ไม่อยากจะปรับฟอนต์ให้มัน เล็กด้วยตัวมันเอง มันนั่งปรับฟอนต์ลดลดค่าฟอนต์ ต้องมานั่งเล็งว่าได้หรือยังได้ยังมันเสียเวลาครับ เดี๋ยวเราจะไปใช้ การตั้งค่าหน้ากระดาษของ Excel ช่วย ในการบังคับให้มัน เอามาลงในหนึ่งหน้าให้ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวขอกลับไปที่มุมมอง การทำงานแบบเดิมครับ normal เดี๋ยวเราไปที่ การตั้งค่าหน้ากระดาษเลยครับ เราก็ไปที่ Page Layout เขาก็จะมีคำสั่งให้เราปรับ ผ่านริบบอน ได้ระดับหนึ่งเลยครับ ปรับระยะห่าง ปรับแนวกระดาษ ปรับขนาดกระดาษครับ อันนี้คือสิ่งที่เราคุ้นเคยกับ Microsoft Word อยู่แล้วครับ คราวนี้ที่เราอยากจะให้เห็นภาพ เดี๋ยวจะขอพาเข้าไปที่กล่องรวม จะได้อธิบาย ทั้งหมดในกล่องรวมนะครับ เดี๋ยวเราจะคลิกที่ ลูกศร ตัวนี้ที่อยู่ในกลุ่มของ Ribbon Page Setup เพื่อให้มันเกิด Dialog ของ Page Setup เด้งขึ้นมาครับ เดี๋ยวจะขออธิบายตรงนี้เลยนะครับ จากหน้าต่างตรงนี้นะครับ หน้าต่าง Page Setup หรือหน้าต่างการตั้งค่าหน้ากระดาษ อันนี้ก็คือการปรับแนวกระดาษ คราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับข้อมูลเรานะครับ เราจะปริ้นแนวตั้งหรือแนวนอน อันนี้ผมขอสมมติว่าผมจะปริ้นแนวนอนนะครับ Landscape Adjust Adjust ก็คือเป็นการปรับตั้งค่าเปอร์เซ็นต์เองครับ ว่าจะให้มันปริ้นออกมาเป็นปรับ ทรงมาเป็นกี่เป็นไก่เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าถ้าเรารู้เปอร์เซ็นต์ที่แน่นอนก็โอเคเลยครับ ก็ใส่เลขเปอร์เซ็นต์เข้าไป เพื่อให้มันลงหน้าให้ได้ แต่กรณีนี้ผมจะยกตัวอย่างแบบนี้ครับ ผมจะสั่งให้มัน fit fit ในความหมายนี่คือให้มันลงข้อมูลแต่ที่เราดูภาพรวมๆแล้วว่าเอ้ยมันล้นไปแค่คอลัมน์เดียวเอง ผมจะบังคับครับ ให้ในแง่ของ y y ก็คือความกว้างลงมาเป็นหนึ่งหน้า ให้จบภายในหนึ่งหน้า ส่วนชอก็คือจำนวนหน้าเหมือนกับเป็นความยาวลงมานะครับ ตรงนี้เราสามารถกำหนดเลขอะไรก็ได้ครับ ให้มันมากกว่าที่จะปริ้นออกมาจริง ไม่มีปัญหาครับ เราบังคับแค่ความกว้างให้มันลงภายในความกว้างหนึ่งหน้ากระดาษให้ได้ ส่วนความยาวจะไหลลงไปอีกกี่หน้าก็ปล่อยมัน แต่ก็มีข้อแม้ว่าทอตรงนี้คุณต้องปรับให้มันมีค่ามากกว่าความเป็นจริงนะครับ มันจะไม่ถึงก็ไม่เป็นไร ค่าที่ปริ้นออกมาจริงจะอาจจะแค่ห้าหน้าก็ได้ก็แต่อย่ากำหนดให้น้อยกว่า ถ้าน้อยกว่าก็จะยิ่งบีบให้ฟอนต์เล็กลงอีก ฉะนั้น ทอเป็นลักษณะของจำนวนหน้า ปรับให้มันเผื่อไว้เลยก็ได้ครับ เพราะชีวิตจริงมันมีห้าหน้า มันคงไม่ปริ้นออกมาให้เราเจ็ดหน้านะครับ กระดาษ เอ สี่ อ้าวที่นิยมปริ้นกันใน องค์กรทั่วๆไปในออฟฟิศทั่วๆไปนะครับ ในหน่วยงานราชการก็แล้วแต่ นี่คือการปรับ ในหน้าจอนี้นะครับ Margin Margin ก็คือการตั้งระยะห่าง เวลาปริ้นออกมาแล้วจะให้ห่างจากขอบซ้ายเท่าไหร่ ขวาเท่าไหร่ บนล่างเท่าไหร่ มี header footer ไหมนะครับ ถ้ามีก็มีระยะห่างปรับเท่าไหร่ ที่อยากแนะนำคือตรงนี้ครับ ถ้าคุณอยากให้ข้อมูลนี้อยู่ตรงกึ่งกลางกระดาษ คุณก็มาปรับตรงนี้ครับ ตรงนี้ horizontal อยากให้ข้อมูลชุดนี้ตารางชุดนี้อยู่กึ่งกลางกระดาษ ขนาดที่คุณปรับตะกี้ก็คือ เอ สี่ ในแนวอะไร ถ้าเป็นลักษณะของนะครับ ถ้าเป็นลักษณะของจะให้มันเข้ามากึ่งกลางกระดาษ มันก็คือแนว horizontal ก็คือแนวนอน ถ้าคุณอยากให้มันลงมากึ่งกลางกระดาษในแนวตั้ง คุณก็ต้องติ๊กตัวเลือก vertical ด้วย แต่กรณีนี้ผมขอติ๊กแค่ตัวเลือกเดียวครับ horizontal แล้วก็ดูภาพ preview ประกอบนะครับ สังเกตตำแหน่งตารางนะครับ มันจะเด้งเข้ามาตรงกลางกระดาษครับ แต่ถ้าคุณอยากไปติ๊ก horizontal ด้วย แปลว่าทุกอย่างเข้า center กระดาษหมดครับ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ดูจากภาพ preview ประกอบนะครับ แต่กรณีนี้ผมขอสมมติแค่แนวนอนอย่างเดียวครับ horizontal เมื่อได้เรียบร้อยแล้ว คุณอยากจะให้มันมี header ไหม ใส่ชื่อคุณสักหน่อยไหม ว่าคุณเป็นคนจัดทำเอกสารชุดนี้สั่งปริ้นออกมา ก็ไปที่ header footer ครับ ไปที่ header footer นะครับ แล้วเขาก็จะมีให้คุณเลือกว่าคุณจะให้ชื่อคุณเนี่ยปรากฏจุดไหนล่ะ ถ้าตรง header คุณก็พิมพ์จัดการในส่วนของ custom พิมพ์เข้าไปที่ custom header แต่ถ้าอยากให้มันโผล่ที่ข้างล่างกระดาษก็ไปจัดการที่ custom footer ตัวอย่างนี้ผมขอสมมติ ผมจะทำที่หัวกระดาษนะครับ ก็เลือกไปที่ custom header และผมอยากให้ชื่อผมปรากฏที่ตรงกลางกระดาษครับ ผมก็พิมพ์ชื่อตัวเองลงไป นะครับ ยกตัวอย่างให้ดูง่ายๆนะครับ แต่จริงๆส่วนอื่นมันก็มีอีกนะครับ แทรกพวกเลขหน้าแทรกวันที่นะครับ แทรกรูปภาพ แทรกชื่อชีต ชื่อไฟล์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ผมขอยกอย่างให้ดูง่ายๆ แค่วิธีการเข้าไปแทรกที่ header นะครับ ไว้ที่ตรง center แต่ถ้าคุณจะแทรกชิดซ้ายก็ซ้าย ชิดขวาก็ขวานะดูตำแหน่งครับ โอเค เรียบร้อยแล้วก็จะมีชื่อผมไปปรากฏด้านบนนะครับ อันนี้ footer ผมไม่ได้ใส่นะครับ แต่ถ้าใครจะใส่ก็ custom footer ครับ ดูภาพประกอบครับ Print Preview มันก็จะเข้าสู่โหมดของการ Print Preview นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ข้อมูลชุดนี้ล้นไปสองหน้านะครับ ดูจากตัวอย่างตรงนี้ Preview มาดู ล้นไปสองหน้า พอล้นออกไปสองหน้าสังเกตครับ เหมือนกับ Microsoft Word ในวิดีโอก่อนโน้นเลย หัวไม่มาด้วยครับ และอีกจุดหนึ่งที่น่าสังเกตครับ header สังเกตนะครับ มันเข้าไปปะปนกับข้อความครับ แปลว่ามีการแบ่งระยะของ header น้อยไปครับ ระยะห่าง ฉะนั้นมุมมองในการดูก่อนที่เราจะสั่งพิมพ์เนี่ยมีประโยชน์นะครับ ถ้าคิดว่ามีอะไรที่ต้องแก้ไข อันนี้หนึ่งที่ต้องแก้ไขคือต้องการให้หัวนะครับ ให้หัวคอลัมน์มาปรากฏที่หน้าสองด้วย แล้วก็อยากจะให้ระยะห่างของ header มากกว่านี้นะเราไปปรับสองเรื่องครับ ก็กลับไปที่ Page Setup ครับตรงนี้ กลับไปทางนี้ได้เลยนะครับ เขามีช่องทางให้คุณคลิกกลับไปอยู่แล้ว ปรับอะไรครับ อันดับแรกให้ header มันซ้ำ ให้ header มันซ้ำนะครับ พวกนี้นะครับ กับปรับให้ margin ระยะห่างมันมากขึ้น อันนี้ผมขอมาปรับระยะห่างก่อนนะครับ ให้มันมากขึ้นขอสักประมาณนี้ครับ หนึ่งจุดสาม โอเคนะครับ เอาเผื่อไว้นะฮะนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดคุณปรับลงไปอย่างนี้ นี่คือ header นะครับ ถ้าเกิดคุณปรับตัวตัว header ผลักลงไปเยอะ มันก็จะตกอย่างนี้ ฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องปรับคือ คุณต้องปรับในส่วนของ top ที่เป็นเนื้อหา ดูดีๆนะครับ ถ้าเราไปปรับตรง header มันจะออกค่ามาเป็นอย่างนี้ คุณต้องปรับตรง top ครับ header ลด ปรับตรง top ให้มากขึ้น นี่ผมปรับไปไปที่ประมาณนี้นะครับ สักหนึ่งก็เด้งออกมาครับ เรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราอยากจะปรับอีกส่วนหนึ่งครับ ก็คือ header ของคอลัมน์ หัวคอลัมน์นะครับ ตัวหัวคอลัมน์นะครับ ให้มาปรากฏที่หน้าที่สองอ่าอย่างนี้เราต้องถอยกลับไปที่หน้าการในหน้าตาของการทำงานครับ แล้วก็ไปที่ผ่านเข้าไปที่หน้าต่างเดิมนะครับ จะได้ไม่ต้องจำอะไรมากนะครับ แล้วก็ไปที่ชีตไปที่แท็บชีตนะครับ แล้วคุณมาคลิกตรงช่องนี้ครับ Row to repeat at top ก็คือคุณจะเอาแถวไหนมาพิมพ์ซ้ำอยู่ช่วงบน อยู่ที่ตำแหน่งบนนะครับ ก็เอาเมาส์คลิกเข้าไป คลิกเข้าไปแล้ว cursor กระพริบอยู่ในช่องนี้ คุณก็เพียงแค่เอาเมาส์ไป เอาเมาส์ไปนะครับ คลิกแถวที่คุณคิดอยากให้มันพิมพ์ซ้ำผมก็เลือกแค่แถวที่เป็นหัวคอลัมน์ก็คือแถบสีเหลือง เอาเมาส์ไปคลิกแถวนั้นนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะเอาตำแหน่งแถวนั้นมาโผล่ตรงนี้เองครับ โผล่ในช่อง row repeat เองครับนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ print preview อีกรอบครับ คลิก print preview อีกรอบนะครับ นี่คือหน้าที่หนึ่งครับ มาดูหน้าที่สองซิแถวมาจริงหรือเปล่า หน้าสองก็มาแล้วครับ ดูภาพนะครับ นี่คือหน้าสองนะครับ หัวคอลัมน์มาแล้วครับ แค่นี้เองครับ ในการจัดการพวกการตั้งค่าหน้ากระดาษ แล้วก็การทำให้มันฟิตพอดีความกว้างกระดาษให้จบภายในหนึ่งแผ่นนะครับ ถ้ามันล้นไปไม่มากนะก็แนะนำให้ใช้ฟิตบังคับนะครับฟิตให้เป็นหนึ่ง มาดูเรื่องการสั่งพิมพ์ต่อครับ หลักการเหมือนกับ Microsoft Word เลยครับ ถ้าเกิดคุณมีปรินเตอร์ต่อเยอะ คุณก็เลือกปรินเตอร์ที่คุณจะปริ้นหน้าตอนนี้ ก็เลือกเอานะครับ ว่าจะปริ้นอะไร เสร็จแล้วคุณจะปริ้นหน้าไหนนะครับ คุณจะปริ้นทั้งหมดก็ปริ้นนะครับ คุณจะปริ้นทุกชีตนะครับ ดูนะครับ มันจะมีตัวเลือกมากกว่า Word นิดหน่อยครับ Print Active Sheet แปลว่าคุณจะปริ้นชีตปัจจุบันที่คุณกำลังทำงานอยู่ครับ ก็คือเช่าชีตที่มันมีตารางนี้อยู่นะครับ แต่ถ้าเราบอกว่าปริ้นทุกชีตเลย ก็พูดพูดง่ายๆก็คือปริ้นทั้งไฟล์ครับ ก็คือปริ้นทั้ง Workbook มีกี่ชีตไม่รู้ละฉะนั้นเวลาคุณจะปริ้นทุกชีตคุณก็ต้องจัด Page Setup แต่ละชีตให้เหมาะสมก่อน ให้ข้อมูลแต่ละชีตแต่ละชีตให้เหมาะสมก่อน แล้วก็ค่อยมาสั่งปริ้น entire workbook นะครับ ส่วนคำว่า print selection มันเหมาะกับเวลาที่คุณไปไฮไลท์ข้อมูล แล้วคุณจะปริ้นเฉพาะที่คุณต้องการไฮไลท์เท่านั้นอ่าอย่างเงี้ยคุณถึงจะมาเลือก print selection แปลว่าคุณก็ต้องไฮไลท์ข้อมูลก่อน แล้วก็มาที่หน้าจอ print แล้วก็มาเลือก print selection นะครับอ่ะกรณีนี้ผมแค่ demo ให้ดูว่ามันคืออะไรบ้าง คุณจะปริ้นจากเพจไหนถึงเพจไหนนะครับก็เลือกเอาครับตรงนี้ ถ้าเกิดคุณมีอยู่ สิบ หน้า คุณอาจจะปริ้นหน้า หนึ่ง ถึงหน้า ห้า แต่แค่ที่สังเกตว่าต่างจาก Word นิดนึงครับ ก็คือ Word มันสามารถเว้นนะครับ เว้นหน้าได้ปริ้นหน้า หนึ่ง ถึงหน้า ห้า แล้วก็คอมมาคั่นแล้วไปปริ้นหน้า สิบ แต่ Excel ไม่ได้ครับ Excel ต้องปริ้นเป็นช่วงต่อเนื่องครับ แบ่งเป็นช่วงๆนะครับ แต่ถ้าเราบอกว่าอยากปริ้นแค่หน้าเดียวอะคือหน้า สอง คุณก็พิมพ์แค่เพจสอง to to สอง นะครับเพจสอง to สองนะคือต้องการปริ้นแค่หน้าเดียว ส่วนที่เหลือจะเหมือนกับ Microsoft Word ครับปริ้นแบบเรียงชุดหนึ่งถึงสอง หนึ่งชุดหนึ่งถึงสอง หนึ่งชุด ขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องการปริ้นกี่ copy นะครับ เหมือนกับ Microsoft Word เลยครับ ก็คือถ้าเกิดคุณต้องการปริ้นห้าชุด ถ้าเกิดสมมติเหตุการณ์นะครับ คุณต้องการปริ้นห้าชุด แล้วคุณมาปริ้นแบบเรียงชุดแบบนี้ มันก็จะปริ้นหน้าหนึ่งถึงหน้าสองมาก่อนหนึ่งชุด หน้าหนึ่งหน้าสองชุดที่สอง หน้าหนึ่งหน้าสองชุดที่สามมาจนครบห้าชุด แต่ถ้าคุณปริ้นเรียงแบบเรียงหน้านะครับ ก็คือ uncollege ก็คือมันจะปริ้นหน้าหนึ่งออกมาห้าแผ่น ปริ้นหน้าสองออกมาห้าแผ่นนะครับ แล้วคุณก็ค่อยหยิบแต่ละแผ่นมาต่อกัน เอามาประกบกันเป็นหนึ่งชุดอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเรามีจุดมุ่งหมายต้องการปริ้นเป็นชุดนะครับ ก็อย่าไปเสียเวลาปริ้นเป็นเรียงหน้านะฮะ ก็ปริ้นเป็นเรียงชุดไป ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ในการปริ้นออกไปใช้อะไรนะครับ ส่วนกระดงกระดาษก็เหมือนเดิมครับ เอ สี่ นะครับ margin เราก็ตั้งอยู่แล้วเมื่อกี้เราปรับระยะห่าง top อะไรเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วถึงเวลาเราก็ สั่งปริ้นออกไปท่านเองครับก็คลิกปุ่มปริ้น ครับ โอเคครับกรณีตัวอย่างนี้อยากให้เห็นภาพขั้นตอนการเข้าไปจัดการตั้งค่าหน้ากระดาษการปรับการใส่ header การปรับระยะบังคับให้มันจบภายในหนึ่งหน้าให้ได้ถ้ามันลดออกไปไม่มากนะครับแล้วก็มากำหนดค่าของการสั่งพิมพ์ นะครับในแต่ละจุดว่าต้องการสั่งพิมพ์ลักษณะยังไงสั่งปริ้นเครื่องปริ้นอะไรนะครับ โอเคครับผมนะครับวิดีโอชุดนี้ก็จะจบเพียงแค่นี้ครับ